พื้นที่รอบๆนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นเอ่อลานจอดรถเหมือนกันนะครับผมด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันแล้วนะครับผม อากาศดีมากเลยนะครับผมลมเย็นสบายเลยนะครับ นี่ป้ายโรบินสันนะครับผมตรงนู้นเป็นโฮมโปรนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ นี่ด้านในนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม นี่เป็น เอ็ม เค นะครับ นี่เป็น เค เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราจะหยุดถ่ายเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินซื้อของกันก่อนนะครับ